ครับ
อ๋อผมชื่อสุทินพันเพชรครับ ช่างแสงนะ
อ่า
ชื่อช่างแสงพอดีว่าผมเคยเป็นข่าวที่นครนายกนี่แหละ
ครับ
เคยเป็นข่าวแฟนมาผ่าตัดสมอง ก็เคยมีผู้ผู้ประชาชนฝูงชนเขาเคยช่วยผมเยอะ
ครับ
เลยก็นี้ว่าผมมีโอกาส ผมก็อยากจะตอบแทนให้กับคนที่เขา เออ ไม่มีโอกาสเหมือนเราอะเนาะ
ครับ
ก็ได้เอาไปทำกินอย่างน้อยมีแล้วเราก็เอาไปให้ได้เพิ่มมั่งนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย
โอเค
นะครับ ผมจากก็ได้เป็นบุญกุศลไม่มากก็น้อยครับ
โอเค
หนูตีตัวตก
อ่ามาทำอะไรลูกวันนี้
ไม่ตี
เออมาทำอะไรคะ
มาแจกของ
มาแจกของเหรอ มากับใครลูกมากับใคร มากับพ่อทำไมถึงมาแจกกับลูก
แจกทำบุญ
อะ
โอเคเนี่ย
ทำบุญเหรอครับ
ดูเนี่ยให้เขา
แล้วหนูเอาตังค์ไหนไปซื้อของมาแจกกันเนี่ย